เทพกิจและคุณธนวันค่ะ
ค่ะ คุณพวรรณ์คะ ดูทิศทางราคาทองคำในรอบสัปดาห์นี้โอกาสที่จะหลุด หนึ่งพันสองร้อย เหรียญมีสูงขนาดไหนคะ
เอ่อถ้ามองจากข่าวที่จะมีภายในสัปดาห์นี้นะคะจะมีข่าวที่สำคัญคือ
ค่ะ
เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute ที่จะมีแถลง statement ของเดือนที่แล้วที่มีการเกริ่นว่าอาจจะมีการลด คิว อี เพราะฉะนั้นรายละเอียดการลด คิว อี อาจจะได้มีการกล่าวถึงในวันพุธตอนตีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ครับ
หลังจากตีสามเนี่ยจะมีนายเบนเบเนเก้มาอาจจะมาแถลงความคิดเห็นส่วนตัวเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าแตะ คิว อี ก็น่าจะมีการผลักดันหรือกดดันทองคำได้อันนี้เป็นตัวไฮไลท์ตัวตัวที่สอง
ค่ะ
ส่วนตัวปกติที่จะมีทุกๆสัปดาห์ก็คือวันพฤหัสการผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเพราะฉะนั้นถ้าสองตัวนี้ไม่กดดันมากโอกาสที่ทองคำจะอยู่ในกรอบแนวรับที่ระดับ
อือฮึ
หนึ่งพันสองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับแรกรับที่สองอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ
ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเป็นรับที่สองส่วนแนวต้านประเมินไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เป็นต้านแรกต้านที่สองอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าหากว่าทิศทางออกมาไม่ดีนะคะ
ครับ
ดูดาวไซด์ของราคาทองจะลงลึกขนาดไหนคะ
คือที่ต้องระวังคือถ้าทองคำสามารถหลุดเบรก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ลงมาได้เนี่ย
อืม
ข้างล่างว่างมากเลยอาจจะมีโอกาสลงค่อนข้างลึกอะค่ะ
ลึกเลยใช่ไหมฮะลึกไปถึงไหนฮะคาดว่า
ใช่ค่ะ ถ้ามองตามถ้าวัดตามไฟโบนัชชีเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดหรือประมาณ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์
โอ้โห
ค่ะ ก็
เกือบ
ลง
คือ
สองร้อยเหรียญนะคะ
หลุดเส้นค่า
อือฮึ
ค่อนข้างลึกค่ะ
เฉลี่ยลงมาเลยใช่ไหมคะ สองร้อย วันสำหรับราคาทองคำนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีการประเมินไหมคะว่าแต่ถ้าหากไปดูราคาที่หน้าเหมืองแล้วเนี่ยโอกาสที่อาจจะหลุดลงไปไม่ต่ำกว่าหน้าเหมืองมีสูงขนาดไหนอะคะ
ค่ะ ต้นทุนหน้าเหมืองอยู่ระดับเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ
ค่ะ
ครับ
แล้วแต่ว่าหน้าเหมืองแต่ละเหมืองเป็นเหมืองขุดแบบทันสมัยหรือแบบแบบโบราณถ้าแบบโบราณต้นทุนก็จะถูกหรือว่าตามเซาท์แอฟริกาหรือว่าในเมืองที่พัฒนาแล้วต้นทุนก็จะแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยประเมินค่อนข้างยากแต่ถ้าลงเราทองคำราคาต่ำกว่า
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเชื่อว่าปริมาณทองคำที่สามารถขายผลิตแล้วก็ส่งในทั่วโลกเนี่ยน่าจะน้อยลงอันนี้น่าจะส่งผลให้พรีเมียมค่าทองแพงขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้นะคะ
ครับ
ทั้งนักลงทุนทองคำแท่งแล้วก็ Gold Futures แนะนำยังไงดีคะ
ทองคำแท่งถ้าสมมติว่านักลงทุนที่มีมีฐานะเป็นซื้ออยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ขาดทุนมากสามารถที่จะ
ครับ
คัดลอสบางส่วนแล้วก็มาทำกำไรก็อาจจะเป็นการเฉลี่ยต้นทุนได้นะคะแต่ไม่แนะนำว่าซื้อข้างบนแล้วให้ซื้อเพิ่มเพราะการซื้อ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เพิ่มมันจะไปทำให้ ถือสถานะทองคำค่อนข้างเยอะเยอะเกินไป เพราะเรามองว่าถ้าหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ไปแล้วเนี่ยการลงของทองคำมันจะค่อนข้างลึก
อือ
มีอีกวิธีหนึ่งคือถ้ามีสถานะทองคำที่ถืออยู่ อาจจะไปขาย Gold Future เพื่อที่จะเอากำไรจาก
ครับ
Gold Future มาถัวกับต้นทุนของทองคำแท่งก็ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับการเปิด
อืม
short position นั้นให้แนวรับแนวต้านยังไงดีคะ
เอ่อถ้าถ้าเป็น Gold Future จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้พอดีไม่ได้ดูนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ขอโทษค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอ่าไม่เป็นไรครับ
ได้ค่ะงั้นไม่เป็นไรขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็สำหรับทองคำช่วงนี้
ครับ
wait and see นะคะแต่ใครที่ติดอยู่แนะนำให้อาจจะมีการ short against port สำหรับทองคำนะคะส่วนนักลงทุน Gold Future สามารถที่จะเปิด short position ได้นะคะแล้วก็ดูกรอบของราคาทองมีโอกาสที่จะหลุด หนึ่งพันสองร้อย อีกรอบหนึ่งแล้วถ้าหากว่าหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันโอกาสที่จะลงไปนะคะฟิโบนัชชีที่
ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด นั้นราคาทองจะอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยกว่าเหรียญเลย
โอ้โหไม่อยากจะคิดถ้าสมมติว่าลงไปขนาดนั้นนะแต่ก็คงจะต้องใช้เวลาพอสมควรคงไม่
อ๋อ ค่ะ